สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมวัวนะคะ มาเลาะตลาดนัด งัวหน่อยต้น กระแดง
ยังว่ามันเป็นแบบตัวเองซื้อไปแหละซื้อเขาซื้อไปเลี้ยงแล้ว มันบ่ใหญ่นะมันมายุด
เอากล้วยมาขายสิเลย เอาบักหนึ่งบักกันแบ่งคือเอากล้วยมาขาย
เออไอ้ดำนี่คืออยู่
แดงเขาลงตรงนี้
โอ้ข่อยว่าสิบ่มาข่อยกล้วยมาตัวหนึง
แห้งบ่
ผลแห้งคือกัน ยังว่าหมู่วานเขาวานสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วก็มี ดึกไปแล้วเที่ยวนึงแล้วเที่ยวสอง
รวมอีก
จักบาทพอใหญ่
ขายบักดำไม่ได้เพิ่นเห็น
ไปว่า18
อ๋อ18
เออ 18,000
เอาตัวนี้ไปขาย ขนาดโอ้ยแน่นอนจริงว่า
มันทับได้ยัง
โอ้ก็ได้แล้วเนาะเบิ่งหำเปียงบ่ล่ะหำใหญ่กว่าหำข่อยแล้ว
15ได้บ่
ฮะ
15
ข่อยบ่ทันขายดอกแม่
ให้เขาผมปั๊บบ่
เออก็บ่ไปหยังดอกบ่ไปหยังหาปั๊บก็ดีอยู่15
คุยกัน
ว่ามันเงินหน่อยดิเออมันเงินหน่อยดิ15เออบ่เป็นหยังแต่ว่ากันได้75ดีอยู่
เขาให้เราอยู่มาเจ้า7,500
บ่ได้ว่าเพิ่นดอกให้ได้ก็บ่ว่าดอกให้หน่อยข่อยขายเขาเด้อดิ
บ่ทันทับได้
นะ
ไปหวานบ่ทันทับได้
มันทันออกมามันได้
เอาบ่ทันได้เงินกันเอาท่านโอ้ย
7,500
ซื้อเห็น
แต่
คือนี่
ไหน ตัวนี้
มันได้บ่ได้ก็เลี้ยงไปคือ
มันยาวเลยราคา
เอาตัวนั้นยาว
มันมีแต่ได้เขาไปได้บ่ถึงรอกันได้ดิ สายเลียดมัน
ปกติ
ทำงี้ตัวคนทำงี้ตัวแบบ
อ๋อมันเพิ่งได้คอย
ว่าจะเซิงได้ข่อยก็อยากได้ข่อยก็
เสื่องได้ล่ะแม่เลี้ยงเสื่องว่าน้องเมียของคือดิ
เขาเบิ่งหำมันหัว หำใหญ่นี่คืออายุมันได้แล้ว
เสมอดีถ้าหำน่ะเอาไปเสื่องเรียนโอ้ยดีกว่า
หมูจังหนึงตัวใหญ่หำหน่อยๆอย่าไปซื้อ
ว่าปีกว่าหนึ่งเนาะ
พวกนั้นมันทำอะไรฮะ
16บ่ได้
มื้อเช้าผมให้เพิ่น17บาทนี่ผมเจียว17,500เอาสิกันนี่อีหลีเอาจัก17,300น่ะ
16
16เกินจะเครื่องให้ผมขายเถอะ
ว่าความดีอย่างว่า มันคุ้นบ่ เขาให้เราอยู่เช้าเราบ่ทัน
โตงามบ่ดอก
ว่าเป็นหยังไงว่าน้องเมียผมดิ
แข้งไม่เรียกแล้ว
ขาบ่ถกบ่อายตัว
ว่าเป็นหยังเลี้ยงอยู่โน่นประจำเลยเรา เราไปดันซื้อเขามาครับพวกเราเลยขายยาก
ก็ซื้อไปสูงข่อยก็ขายยากคือกัน
เขาก็ให้เราอยู่
อีพ่อเอาไปเลี้ยงมันก็ใครอยู่
ก็ข่อยเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงแล้วบ่ดีเฮาก็ปล่อยง่ายจังซี่นะมันบ่แม่นว่าซื้อไปเลี้ยงเลี้ยงแล้วขายบ่ได้มันไปบ่รอดเด้เออ
อันนี้17,500 17,500
แพงมันขายบ่ได้
ซื้อไปแพงหลายยามสิออกมันออกบ่ได้พี่โชคบ่ได้
ขายได้เดียวขายได้เบิด
เออขายได้แต่ว่ามันหลุดนะ
16เนาะ
ตัวไหน
17 300
เอายิ่งที่ยินบ่ที่แม่เอาก็เอาผมขอนำ17,000ได้ก็เอาบ่ได้
ให้พ่อเขาให้ผมเจ้า
เจ้าไปคุยเขาเดียว
บ่ได้ว่าจะไปเลี้ยงเอาคุณ
แล้วกันได้17,000ผมสิขายอยู่
โอ้ยไปใส่คอกข่อยซื่อ
ไปสี่แม่บ่ทันได้ทับจักตัว
แม่แม่บ่แม่
ๆแม่น้อย
น้อยงัวไทยน้อย
เออนี่เอาตัวนี้ไปใส่
เราหลด20,000
คัน
เฮาเว้าคันเว้าหลายแล้วก็ทำเก่าแล้วไปมาผมขอนำ17,000นั่น
เราให้มัน
เอาเอาโลดข่อยขี้คร้านเดิน
เอาบ่
เออเอาโหลดขี้คร้านเดิน
เอาโอเคจะไป
เอาโหลดขี้คร้านเดิน
เอาเออเอาแม่มันบ่มีตำหนิหรอกว่า
แต่ว่า มันมีตำหนิบ่
บ่มีบ่มี
ว่าอยู่แล้ว
บ่ไปโชค
ถามเราเลย
ว่างัวบ่มีตำหนิเด้อผู้ใด
อีแม่อีแม่ไทยเอาบัตรประชาชนเอาเลขเอาไปบอก
เดี๋ยวก็จะไปซื้อเจ้า20,000นี่เกี่ยวเขาเนี่ยหัวตัวนี้
ยกตัวรถ
รับอบตไปเป็นตัวคนเป็นนี่ฮอดสองตัวนี่ก็ตัวนี่ก็ตัวกัน
จำเลยแม่
ตัวคนเป็น
เอาตัวนี้โหลด
อีบ่อีแม่เอาไอ้บัตรประชาชนผมนำแล้วก็ถ่ายรูปเอานำแล้วก็เฮาเฮ็ดบัตร
ยก
ถ่ายบัตรประชาชนไปสมมุติว่ามีตำหนิจังค่อยโทรหาผมผมก็สิไปเอาคืนที่เก่าแหละ
บ่มีปัญหาเราประกันให้เลย
รับประกันเรา
บ้านไหนล่ะ
นี่ผมนี่อยู่ใกล้ๆนี่ออกบ้านหันใหญ่ไปนี่ออกบ้านหันใหญ่กับรถ
บ้านแฝกบ้านแฝก
บ้านแฝก
มันมีบ้านแฝกบ้านโนนซาดนี่ซุมอยู่นี่อยู่นี่
ไปหารถเขาเลี้ยงบ้านแฝกบ้างจ้ะ
เออ
อบตโชคบ้านสำราญน้ำเสีย
บ่ต้องไปหาเราก็ได้เพราะยี่นี่บ่ต้องไปหาเรา
แม่อยู่บ้านไหน
นนทาน
โอ้
ยบ้านนั้น
เรานี่อันนี้อบตโชคบ้านนั่นสำราญนี่ไปหาแล้วรถ